เดิมทุกซอกทุกมุมนะครับใช้รถยังไงให้สภาพนี้นะสภาพเหมือน สี่ห้าหมื่นโลก็ว่าได้นะใหม่ขนาดนี้นะครับ นะครับคนรักรถใช้รถยังไงนะครับให้ดูไมล์น้อยนะคันนี้นะครับเป็น Macan นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับวิ่ง เก้าหมื่นเจ็ดพัน เดี๋ยวเรามาดูสภาพวิ่ง เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะมือเดียวป้ายแดงเนี่ยใช้รถสภาพดีขนาดนี้นะครับสวยงามขนาดไหนไปดูกันนะครับด้วย sizing เนี่ยที่เขาเล็กกว่าตัว Cayenne นะครับเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองมากเลยนะเดินทางต่างจังหวัดก็ได้นะครับท่องเที่ยวก็ดีนะตอนนี้และดูสภาพนะครับเริ่มจากไฟหน้าเลยนะสภาพดีมากนะครับสะเก็ดหินนี่แทบไม่มีเลยนะแล้วดูนะครับกันชนหน้าเนี่ยดีไซน์นะครับให้อารมณ์เหมือน เก้าหนึ่งหนึ่ง เลยนะเขาได้แรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถจะให้ความเป็นสปอร์ตนะครับผสมผสานกับความหรูหราเนี่ยนะแล้วไล่มาดูนะครับตัวล้อนะครับเป็นลายห้าก้านแบบสปอร์ตนะครับสวยงามลงตัวมากๆนะและดูหน้ายางนะครับให้เป็น สอง สาม ห้า หก สิบ สิบแปด นะครับด้วยล้อเนี่ยที่ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปนะทำให้ยางเนี่ยมีความหนาทำให้การขับขี่ตรงนี้นุ่มนวลเป็นอย่างมากเลยนะครับก็ได้มาดูนะตัวรถสภาพสวยงามมากๆนะครับสีนี่ผมให้ประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับสภาพตัวรถนี่คือเนียนตามากๆไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟ Full แอล อี ดี เช่นกันนะครับแล้วก็ด้วยตัวไฟเบรกเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี สี่ เม็ดนะครับตามเอกลักษณ์ของ Porsche รุ่นใหม่นะแล้วก็ไฟท้ายนี่เป็นไฟยาวนะครับดูสภาพไฟท้ายนะครับนี่ไล่มาเลยนะ ไม่มีกรอบไม่มีแตกนะครับด้านท้ายนะครับก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับนี่ตัวนี้นะครับเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะ ออปชั่นให้มาครบนะครับและสภาพท้ายรถเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะเนี่ยเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยสามารถปรับได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่ห้องสัมภาระเพิ่มเติมนะครับนี่เราสามารถปรับได้นะ อันนี้ปรับให้ดูข้างเดียวก่อนนะครับท้ายรถก็ตะเข็บเดิมทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมี plate ต่างๆนะครับอยู่ตามจุดต่างๆนะครับข้อสังเกตถ้าเกิดรถมีอุบัติเหตุมีทำสีมานะครับเพลทพวกนี้จะมีการลอกออกนะครับแล้วก็จะหาติดใหม่กันไม่ได้นะคันนี้มีครบนะครับเดิมทุกซอกทุกมุมนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับท่อไอเสียออกคู่นะครับแล้วท่อไอเสียนี้ออกจริงไม่ได้ออกหลอกนะนี่ diffuser ตัดดำนะครับสวยงามเลยดูสภาพตัวรถนะสวยทุกมุมนะครับคันนี้การันตีความใหม่ให้เลยนี่ครับห้องเครื่องของรถไมล์เกือบแสนกิโลนะสังเกตดูนะครับพลาสติกเนี่ยไม่มีกรอบไม่มีแตกเลยนะสภาพดีมากๆนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับมากับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เทอร์โบเบนซินนะตัวนี้ สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้านะครับมากับเกียร์ พี ดี เค เจ็ด speed นะครับแล้วดูนะครับ เดิมขนาดไหนนะครับนี่ดูหัวน็อตเดิมป้ายสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับคันนี้รถศูนย์ เอ เอส นะนี่ครับบ่งบอกเลยนี่เพจต่างๆก็ยังอยู่นะครับภายในไม่เคยมีพ่นสีมาตะเข็บเดิมทั้งหมดนะครับแล้วก็ไล่มาดูภายในกันบ้างนะครับนี่ดูภายในใช้รถยังไงให้สภาพนี้นะนี่เลยครับไม่มีตำหนินะครับแล้วดูเครื่องเสียงได้เป็น Bose ด้วยนะเบาะไฟฟ้านะครับตัวนี้ มีดันน่องเลยนะเบาะได้เป็น memory นะครับสองตำแหน่งทั้งคนขับและคนนั่งนะครับแล้วดูปุ่มกดนะเปิดปิดกระจกต่างๆนะครับไม่มีรอยถลอกเลยสักนิดนะครับสภาพตัวรถนี่ถือว่า ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ ดู scuff plate นะครับด้วยความที่ scuff plate เป็นพลาสติกเนี่ยตามหลักแล้วนะครับมันจะเป็นรอยง่ายมากนะแต่ดู scuff plate Macan คันนี้นะครับใช้รถยังไงนะครับ scuff plate แทบไม่ถลอกเลยนะตามซอกนี่สภาพเดิมหมดนะครับไม่มีการพ่นสีไม่มีการย้อมมานะครับมาดูพวงมาลัยพวงมาลัยตัวนี้หุ้มหนังนะครับเป็น multifunction ลายสปอร์ตห้าก้านนะครับดูสภาพพวงมาลัยนะนี่ใช้รถได้ดีมากๆนะใหม่มากดูตัวเบาะนะครับเบาะเนี่ยมีรอยตามการใช้งานนะครับมีรอยย่นบ้างแต่ถือว่าวันน้อยมากนะครับดูสภาพเนียนตามากๆนะครับนี่มาดูด้านหลังบ้างแทบไม่มีคนได้ใช้นะครับเจ้าของใช้แค่คู่หน้านะครับเบาะหลังนี่คือตึงเปียนะรถสภาพนี้ครับหาจากไหนก่อนเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถให้ดูกันนะครับ นะครับเริ่มด้วยเลยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ยังให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตนะครับเป็นแบบหลุมอยู่นะอย่างที่บอกครับส่วนตัวผมชอบไมล์หลุมมากๆนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยแสดงความเร็วนะครับเป็นกิโลเมตรนะแล้วก็ตรงกลางนะครับจะเป็นวัดรอบนะครับแล้วก็ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นจอแสดงฟังก์ชันต่างๆผมอะไรอย่างที่บอกครับ multifunction นะครับมี cruise control มาให้เรียบร้อยนะครับ paddle shift ก็มีมาให้แล้วดูเลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลแท้ๆนะครับคันนี้ประวัติศูนย์ เอ เอส เข้าตลอดทุกระยะนะครับเช็คประวัติได้ดูแผงจอ display นะครับมีความใหญ่มากนะตรงนี้ใช้งานง่ายนะครับกดง่ายด้วยแล้วดูนี่ครับพลาสติกตัวนี้เนี่ยเจ้าของเก่ายังไม่ลอกนะครับแล้วดูสภาพคอนโซลนะไล่มาเลยผมบอกเลยว่าคันนี้คอนโซลไม่มีตำหนิแผงประตูนะครับไม่มีตำหนิคอนโซลกลางด้านล่างนะครับปุ่มเปิ่มไม่มีรอยเลยนะเจ้าของเก่ารักรถมากๆนะครับแล้วก็ฟังก์ชันฟังก์ชันเนี่ยกดทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับตัวนี้ออปชันมาก็มีโหมดสปอร์ตนะครับมีออฟโรดนะแล้วก็มี lane keep มาให้นะครับก็ค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะคันนี้เป็นไงกันบ้างครับกับตัว Macan ปี สิบเก้า คันนี้นะคันนี้นะครับได้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับเป็นรถศูนย์ เอ เอส Service ที่ เอ เอส ตลอดนะครับแต่ดูสภาพรถคันนี้เนี่ยสภาพเหมือน สี่ห้าหมื่นโลก็ว่าได้นะใหม่ขนาดนี้นะครับก็สำหรับคนที่มองว่าสมมติบางคนอยากได้ Cayenne อยู่แล้ว Cayenne นะครับมันใหญ่เกินไปมีไฮบริดมาพ่วงเนี่ยดูดูแลรักษายากนะครับก็เป็นตัวเลือกอีกหนึ่ง choice นะครับถ้าเกิดใครเล็งตัว Macan อยู่เนี่ยบอกว่าสภาพคันนี้นะครับมือเดียวป้ายแดงประวัติครบเนี่ยอย่าพลาดคันนี้เลยนะครับราคาคันนี้นะครับ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น เท่านั้นนะ ถ้าเกิดสนใจก็มาเจอพวกเราที่ G35 Garage นะครับ
ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทัก ไลน์ แอดมาได้ที่ แอท จี สามสิบห้า Garage ทางเรามีทีมงานที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำตอบทุกข้อสงสัยทักมาได้เลยครับ หรือสามารถเข้าไปชมรถที่แฟนเพจ Facebook G35 Garage ได้เลยครับ มีรถสวยๆให้ทุกท่านเลือกมากมาย